แน็ก ชาลีไหว้ขอโทษปมข่าวปั่นลิซ่า-เก๋ไก๋เลียนแบบกามิน วอนเลิกโยง แน็ก ชาลีไหว้ขอโทษแทนคนปั่นข่าว ปมประเด็นลิซ่า-เก๋ไก๋เลียนแบบกามิน ชี้คนละระดับกัน วอนอย่าโยงไปเรื่อย เรียกว่าเกิดเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงขึ้นมาจนได้ค่ะ หลังชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้าไปคอมเมนต์ปั่นในคลิป TikTok ของน้องลิซ่า lalisa มโนบาล หรือลิซ่า blackpink ในเชิงเหน็บแนม ความว่าจะเป็นกามินให้ได้เลยใช่ไหม จนทำให้แฟนคลับของน้องลิซ่าถึงกับเดือดปุดๆ ไม่เข้าใจว่าจะเอามาเปรียบเทียบกันทำไม เพราะลิซ่าเป็นนักร้องระดับโลก แต่กามินเป็นดาว TikTok หนำซ้ำในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันยังมีประเด็นจับผิดเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์ตัดผมหน้าม้าเลียนแบบกามินอีกด้วย ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวมีโอกาสได้เจอกับนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างแน็ก ชาลีไตรรัตน์จึงไม่พลาดที่จะจ่อไมค์สอบถามถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น โดยเจ้าตัวก็ได้เผยว่าหากเป็นไปได้ก็อยากให้หยุดเปรียบเทียบ เพราะไม่มีใครอยากได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ อีกอย่างแต่ละเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษแทนคนปั่นข่าว ผมมันคนละระดับกัน อย่างไปเปรียบเทียบลิซ่า ผมไม่เข้าข้างตัวผม หรือตัวคนที่ผมคุยนะ แต่เราคนละระดับกันจริงๆครับ ผมขอโทษแทนด้วย ใครที่เอาไปเปรียบเทียบ ชอบใครรักใคร ก็รักคนนั้นให้สุดๆ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน ตัวผมยังรู้ระดับตัวพวกผมกันอยู่ จากนั้นหนุ่มแน็กก็ได้ตอบคำถามเพิ่มเติม พอรู้บ้างว่ามีดราม่าเกิดขึ้น เรื่องไหนที่ห้ามได้ก็จะรีบเตือน รีบคอมเมนต์ หรือถ้าวันไหนไม่ไหวจริงๆ ก็จะเข้าไปไลฟ์ อยากให้ทุกคนหยุดพูดถึงบางเรื่องที่มันไม่ควรพูด หรือเรื่องที่มันไม่จริง หรือบางเรื่องที่เก็บกดมาก พูดได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เราก็จะมีช่วงเวลาระบายออกไปใน IG บ้าง YouTube บ้าง ก็ไปหลายๆที่ ด้วยเหตุที่กระแสในโลกโซเชียลเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันเยอะมาก แล้วมีคนที่เข้ามาใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมาย ทุกวันนี้ยังมีคนบอกว่าผมเกาะกามิน ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเถียงยังไง รู้สึกว่าไม่เป็นไร ตัวผมก็ทำได้ดีที่สุด ถ้าเราสนับสนุนใครได้ ทำให้ทุกคนมีโอกาสทำงานที่ชอบ เราก็อยากเต็มที่ที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสทำสิ่งนี้ได้อีกนานแค่ไหน และสำหรับดราม่าที่มีคนไปคอมเมนต์ถึงเก๋ไก๋เรื่องการตัดผมหน้าม้าว่าเป็นการเลียนแบบกามิน หนุ่มแน็กตอบว่าจริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ตัดผมแบบไหนก็ได้ เรื่องนี้มันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว ก็คงต้องปล่อยไปให้เงียบเอง ตัวผมเองจะพยายามเบรกทุกๆคนให้ได้มากที่สุด เพราะอะไรที่มันเกินเลย อะไรที่มันไม่ดี ผมไม่เคยสนับสนุนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวผม กามิน หรือใคร ผมจะให้ทุกคนปรับไปตามจริงให้มันดีที่สุด ให้มันไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อย่างไรก็ดี แม้จะโดนดราม่าหนักมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงในเรื่องล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นด้วย แต่หนุ่มแน็กก็บอกว่าเจ้าตัวเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้ว และก็โดนมานานแล้ว ซึ่งก็นับเป็นโชคดีที่มีครอบครัวที่ใส่ใจคอยให้กำลังใจอยู่เสมอค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ